สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 72 ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเรายังคงต้องเฝ้าระวังจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับโดยภาพรวมและเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับแทบทุกสถานีแทบทุกพื้นที่นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือนั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ของพื้นที่นั้นอยู่ระดับที่เป็นสีเหลืองนะครับไปจนถึงสีส้มนะครับแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่สีส้มนะครับจะเป็นทางโซนกรุงเทพตะวันตกนะครับเราถัดไปดูกันที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับทางภาคอีสานเนี่ยสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับโดยภาพรวมนะครับของพื้นที่ภาคอีสานเกณฑ์คุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศจะมีเพียงแค่จังหวัดหนองคายจังหวัดเดียวนะครับที่เป็นสีส้มหรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับเราถัดไปดูกันที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับตอนนี้ไม่ว่าเป็นภาคเหนือตอนบนหรือภาคเหนือตอนล่างนะครับเป็นข่าวดีต่อเนื่องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับจะมีเพียงแค่ 17 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับที่ระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เริ่มขยับขึ้นเล็กน้อยแต่เป็นแค่ระดับสีเหลืองนะครับในขณะที่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องนะครับเราไปดูที่ปัจจัยที่มีผลกันบ้างนะครับนั่นก็คืออัตราการระบายอากาศนะครับจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงช่วงวันที่ 8 วันที่ 9 นะครับอัตราการระบายอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นยังคงต่ำอยู่นะครับอันนี้สืบเนื่องมาจากสภาพของพื้นที่นั้นลมค่อนข้างสงบทำให้การระบายอากาศนั้นไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทางตอนพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยเราอัตราการระบายอากาศเริ่มดีขึ้นสืบเนื่องมาจากลมนะครับที่แรงขึ้นแต่ 17 จังหวัดภาคเหนือตอนนี้อัตราการระบายอากาศยังคงต่ำต่อเนื่องนะครับเราถัดไปดูกันที่ข้อมูลแหล่งกำเนิดกันบ้างนะครับข้อมูลจากจิสด้านะครับที่อัปเดตล่าสุดนะครับณตอนนี้นะครับเราพบจุดความร้อนนะครับ392 จุดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับโดยการเผานะครับเรายังคงพบนะครับในพื้นที่ที่เป็นนาข้าวนะครับแล้วก็พื้นที่เกษตรรวมถึงเริ่มพบในไร่อ้อยแล้วครับซึ่งตรงนี้เราต้องเฝ้าระวังจับตากันใกล้ชิดเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วเราไปดูสถานการณ์ล่วงหน้ากันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับถัดจากนี้ไปอีก 7 วันนะครับเรายังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ไปจนถึงวันที่ 8 นะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอัตราการระบายอากาศที่ค่อนข้างต่ำทำให้โอกาสที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จะสะสมใกล้ผิวพื้นมีมากนะครับในขณะเดียวกัน 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับเราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าตอนนี้ด้วยอัตราการระบายอากาศของ 17 จังหวัดภาคเหนือที่ค่อนข้างต่ำนะครับสถานการณ์นะครับถ้ามีการเผาเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่สถานการณ์อาจจะทวีความรุนแรงกลับขึ้นมาได้อีกในขณะเดียวกันนะครับ7วันล่วงหน้าสำหรับพื้นที่ภาคใต้ยังคงดีต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับตอนนี้นะครับเมื่อเราเข้าสู่สถานการณ์นะครับแล้วก็เราเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เราขาดไปเลยไม่ได้นะครับในการร่วมด้วยช่วยกันลดการระบายฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จากแหล่งกำเนิด 2 วิธีที่เราพูดกันอยู่เสมอนะครับวิธีแรกนะครับจากภาคการจราจรอย่าลืมจริงๆนะครับมีเวลาว่างไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันด้วยนะครับบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ของทุกท่านโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและวิธีที่2นะครับจากข้อมูลจิสด้าที่เห็นไหมครับ จุดความร้อนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันเราต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกันจริงๆแล้วนะครับในการลดการเผาในที่โล่งกันอย่างจริงจังนะครับและสุดท้ายนี้นะครับพ่อแม่น้องประชาชนทุกท่านครับเรียนเชิญจริงนะครับติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตอยู่เสมอจากแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระสำคัญดีๆเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับทุกกลุ่มเสี่ยงแล้วอย่าลืมนะครับติดตามนะครับคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ